ยินดีต้อนรับเข้าสู่มวยทะเลบ่อน้ำเยี่ยวรอบชิงชนะเลิศ
เบลว่าไงวะเบล
และนี่นะครับผมจะเป็นการแข่งขันระหว่างเบลขอบสนามกับเดอะตั้งจากช่อง My Mate Nate
เอ้ย
รอบนี้เราจะแข่งกันชนะ2ใน3ใครชนะรอบนี้เป็นแชมป์มวยทะเลบ่อน้ำเยี่ยวไปเลยครับ
แล้วพวกผมอ่ะ
พี่ตกรอบไปแล้วเป็นแค่ตัวประกอบ
เฟสเฟ่ว่างแล้วคุณชิงกันใช่ไหมเตรียมรอได้เลย
นี่คือรอบชิงไปเลย ตั้งเอาเลย จัดไป
เอาดิเอามันยั่วให้ต่อยเว้ย
ต่อยอะไรกันในบ้านกู
ต่อยไม่ต่อยเหรอต่อย
เอาสิจัดไป
เฮ้ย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 มันมาแล้วนี่อีกคนนึงคือมวยเชิงครับอีกคนนึงคือมวยออกหมัดครับ
เขาบอกหมากัดกันให้เอาน้ำสาด
เฮ้ยลูกมึงจริงจังอะเบล
เข้าไปกลางเบล
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเป็นประกาศปะเนี่ยมึงจ้องกันอยู่ได้ชิบหาย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอเบลเอาแบบดุดันแบบอาบนวดวันนั้นน่ะ ตุ้มตุ้มตั้มเลยเราอ่ะ
ใช่
นี่ครับฉายาเบลสัตว์ป่าครับ
เฮ้ย
เบลสัตว์ป่าจะชนะได้หรือเปล่า
เอาให้น้ำเลยเอา ตีเอาต่อยกันเอา
ไปต่อยนะ เฮ้ยเฮ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเริ่มอารมณ์แล้วเริ่มอารมณ์แล้ว
เฮ้ยเอาแล้วมึงจานนี่หลบไม่ได้แล้ว
เอา
เฮ้ยเอาเข้าเป้าดิเบลอย่าแยบดิเอาให้เข้าเป้า
นี่
balance เป็นเรื่องของ balance
แล้วมึงไปจีบกันข้างนอกไหมไอ้เหี้ย
มันน้องหนิงนี่จ้ะแหมทีพวกกูซัดกันปัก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแยบเว้ย
ดี ดีมากตั้ง
เฮ้ย
เอาจากข้าง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาจะหล่นจะหล่น
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ๆเอาเลยตั้ง
จัดไปด้วย
จัดไป
เอาเว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เอาเว้ยจะหล่นไม่หล่นแล้ว
โอ้
ไอ้เบลแล้ว
มึงจะอึดไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
เอาต่อตอนนี้แหละต่อต่อ
เออเฮ้ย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 มึงชนะเว้ยเบล
โดน
เดี๋ยวเพิ่งน้ำออกน้ำออก
ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวน้ำ
เดี๋ยวถอดมือถอดมือได้ไหม เจ็บรู้ว่าลนไปทับ
แล้วนี่คือรอบ2ของรอบชิงนะครับจัดไป
เฮ้ยกูไปดูคลิปมาใน YouTube เว้ยแม่งมีเทศกาลวูดสต็อกเว้ย
ปลาโคนเหรอ
โอ้ย
กูบอกแล้วว่าอย่าให้เฟ่อยู่ว่าง
แม่งเอ้ยโอ้ยตาย
เฮ้ยรีบต่อยดิเฮ้ยเร็ว
ไม่เอาเลย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เคี้ยเข้าปากไอ้สัส
บอกแล้วอย่าให้พวกกูว่าง
มาบ้านเราเว้ยตก
เข้าไป
บนไฟเว้ยตกบนไฟเว้ย
จัดมาบ่อไฟรอบชิงแล้วชุกกี้หม้อไฟหน่อย
เอาเฮ้ยหงายหงายหงาย
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วโอ้ยโอ้ย
เอา
เหี้ย
ไฟมาแล้ว
ไม่ต่อยเอาไม่ต่อยเอาไม่ต่อย
โอ้ย
ต่อยดิต่อยให้มันแพ้ดิมันจะได้ตกลงมาเลย
อย่าล้มมวยอย่าล้ม
เอาเว้ย ผมรู้สึกว่าน้ำไม่สกปรกนะฮะ
แล้วนี่คือรอบตัดสินของรอบชิงนะครับ จัดไป
ได้ยินแต่เสียงลมหายใจเหรอฮึกฮักฮึกฮักฮึกฮักเหมือนหมาหอบเลยเว้ย
ไป เอาไป
มา
ทีเดียวทีเดียวจ้าง
ไอ้เหี้ยเหมือนย่างหมูเลยอ่ะ
เฮ้ยรอบชิงกันนะเว้ยแพ้เป็นพระนะเว้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้
เอาเว้ยเอาเว้ย
ไป
โอ้ยเอาเว้ย
เอาเว้ย
เออแพ้ลมดิ
เอาตั้ง
เออมึงจะตั้งมึงจะตั้ง
กูไม่รู้กู
โอ้เอาอีกเอาอีกเขาเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ขวาตรงขวาตรง
Ladies and gentlemen, the camp, the camp, the camp, for the camp, the camp, 10.
อะไรวะ
The 4 5 6 7 8 9 10.
รับเลขเหรอ
เรียนมาพวกมึงเรียนต่ำไม่รู้หรอก 1 2 3 the winner is
เอามันติดอยู่หรือไง
The winner is ใครวะ Winner is ตั้งมันแม่เด้
ยอดเลย
สุดยอดเลยพวกมึงทำบ้านกูเละสุดยอดเลยไอสัตว์ช่วยกูเคลียร์ด้วย
ครับผมแล้วถ้าใครนะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องขอบสนาม My Mate Nate และเฟเฟ่ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมันๆนะครับและอยากเห็นพวกเรา3ทีมนะครับทำอะไรกันอีกแข่งอะไรกันอีก
อ่ะ ครับผม
เนี่ยเขียนคอมเมนต์
อย่าลืมคอมเมนต์กันข้างใต้ไว้นี่เดี๋ยวทีมงานของพวกเราทุกคนจะเข้าไปอ่านนะครับ
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนชนะได้อะไรชนะได้
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนกัน ไม่ได้เลย
อ้าวไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไรเลย
แข่งทำไมกูอยากรู้ว่าแข่งทำไม
แข่งทำข้าม
แข่งทำไม
แล้วถ้าหากใครนะครับผมยังไม่ได้ดู EP 1 นะครับผมกดย้อนไปที่ช่อง My Mate Nate ได้เลยครับส่วน EP 2 อยู่ที่เฟดเฟ่และ EP นี้ EP ที่ 3 สุดท้ายอยู่ที่ช่องขอบสนามนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้นะครับผมขอบสนาม
เป๊ะครับ
My Mate Nate
ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเยี่ยว
ไปแล้วนะ
แต่ที่อะไรล่ะ
โอ้